ไม่บังคับ แต่ขอความร่วมมือ รักรุ่นใหม่ทุกคนให้เหมือนกับลูกหลานของเรา ไม่ทำโทษ ไม่ตำหนิ ไม่เปรียบเทียบเขากับคนอื่น เพราะมันจะทำลายความมั่นใจของรุ่นใหม่ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะการฝึกฝนไม่ได้ทำให้ทุกคนนั้นเก่งขึ้นทันทีทันใด แต่รุ่นใหม่จะค่อยๆเก่ง ค่อยๆพัฒนาตัวเองจนรู้จริง ทุกคนเคยเห็นถ่านไฟร้อนในเตา ทำไมไม่จับมาเล่นครับ คนเคยเห็นน้ำแข็งแค่ในภาพ ก็รู้ว่ามันเย็น มันเป็นหลักการเดียวกันกับความคิดนี้ครับ แค่เริ่ม แล้วทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นวิธีการสอนที่ง่ายๆ แต่เกิดประสิทธิภาพมากกว่าการสอนแบบอื่น แล้วรุ่นใหม่จะรักคุณครูครับ ไม่บังคับ แต่ขอความร่วมมือ รักรุ่นใหม่ทุกคน